หมดรอบ
หมดรอบนะจ๊ะหมดรอบ
ซอยซอยพี่น้องฟังซอย
เออว่าไป
นกแต่แต่บินความสังกะสี
เออ
เพิ่นว่านกแต่แต่บินความสังกะสี
จากไหนต่อ
ขั้นตัวใดใจดีเหล่าแก้วนะเพียง
โอ้ย อย่าท่าอย่าท่าเด้อ
แม่มึงบัดดิ
บ่ได้สอยน้ำหมูเด้อครับเนี่ยเด้อ
เอาเราสละ <laughs> สอยเหรียญสอยหัวปัสลาครับเออ
ตั้งใจจะมาสอยคำนี้ โอ้ยเนาะเงินคำสอย มวนบ่พี่น้องมวนบ่ เอาท่ามวนยกแก้วยกแก้ว โอ้ยดีใจให้แฟนขับบนเป็นยังไงทั้งบุญ คือป่าเดียวบอกทุกคนเลย ฮะ โอ้ได้เดี๋ยวนี้ได้เดี๋ยวนี้โอเคครับโอเค อาจารย์นักดนตรี